สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่เจ้าบ่าวทนไม่ไหวเล่าความจริงเหมือนหนังคนละม้วนกรณีประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์เรื่องของเจ้าสาวโดนเทงานแต่งคบกันมาเก้าปีไม่มีความหมายโดยผู้เสียหายคือน้องการ์ตูนกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์ซึ่งก็ได้เตรียมงานทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วแต่พอใกล้วันแต่งงานแค่ไม่กี่วันจู่ๆทางเจ้าบ่าวขอยกเลิกงานแต่งโดยให้เหตุผลสั้นๆง่ายๆว่าไม่มีเงินสินสอดสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกสิบสี่ ฝั่งของเจ้าสาวน้องการ์ตูนได้ไปรายการโหนกระแสที่มีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นพิธีกรดำเนินรายการโดยน้องการ์ตูนได้ให้สัมภาษณ์เป็นแขกรับเชิญในรายการพร้อมคุณแม่และน้ำตาลพี่สาวรวมทั้งทนายนิดาสรัญญาหวังสุขเจริญล่าสุดแม่ฝ่ายชายก็ได้ออกมาเปิดใจว่าลูกชายได้บอกตนว่าให้เขาไปคุยกับฝั่งผู้หญิงก่อนเขาไม่เรียกสินสอดให้เราแล้วแต่ให้ทางแม่เจ้าบ่าวเลยยอมเข้าไปพอวันที่เข้าไปคุยแม่เจ้าสาวเรียกเป็นล้านทางนี้ก็ไม่ไหวเศรษฐกิจมันแย่เลยขอต่อจนเหลือหกแสนและยังบอกอีกว่าช่วงหลังๆมานี้ลูกชายไม่มีความสุขเลยไม่ยิ้มแย้มเหมือนเมื่อก่อนจากนี้ก็ขอตัดขาดไปเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ